ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบเจอกันอีกแล้วพี่ 0947570556 นะครับพี่นะครับพี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add ไลน์มานะเราก็ยังมีหลากหลายเหมือนเดิมนะพี่เนาะนะครับพี่พระบูชา โอ้ยพี่โคตรน่าใช้เลยพี่ทรงเครื่องนี่ครับพี่หลวงปู่ดูนะ นี่แป้งเจิมยังอยู่เลยพี่หน้าตัก5 นิ้ว สุดยอดครับพี่นี่สวยมากๆเลยครับพี่ นี่ครับพี่ นี่พี่สวยจริงครับ สวยมาก ราคาแบ่งปันพี่เอาไม่แพงไม่แพงพี่ดูครับ นี่พี่ดูน้ำทองนี่วิ่งเต็มเลยพี่นี่เห็นไหมตามซอกสวยๆเลยพี่ ปูดูนะพี่เนาะปูดูวัดสแกครับพี่ นี่ครับน่าใช้มากครับพี่ นี่ครับแป้งเจิมเดิมๆเลยครับพี่ 1,500 บาทเท่านั้นเอง นะครับพี่ เรามีปลายทางด้วยนะครับแล้วก็โอนเงินสดเราส่งให้ฟรีนะครับพี่ปลายทางพระบูชานะ ปกติแล้ว เฉพาะพิเศษนะ EP นี้นะพี่ปลายทางระบุให้ฟรีเลย เฉพาะพระบูชานะพี่นะ องค์นี้องค์เดียวเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นโปรโมชั่นนะครับพี่นะครับ องค์นี้ หน้าตัก3 นิ้วพี่หลวงพ่อกลวยครับ นี่ยุคต้นๆเลยครับพี่ดูดินนี่นี่สุดยอด นี่ครับพี่ ตั้งหน้ารถนะพี่นะ นี่กำลังดีเลยครับพี่ตั้งหิ้งครับ องค์นี้ขอ900 บาท นี่คู่นี้สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วครับพี่ ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาพี่เบอร์นี้เบอร์เดียวครับ 0947570556นะพี่นะพี่ครับ นี่ เลี่ยมเงินพี่ สิงห์สามขวัญเลี่ยมเงินครับ สวยขนาดเนี้ย ฉ่ำโบ๊ะเลยพี่ ดูครับหลวงพ่อหอม นี่พี่ เลี่ยมเงินพี่ราคาแบ่งปันครับพี่ สวยๆแบบนี้เลี่ยมเงินมาให้แล้วเฉพาะค่าเลี่ยมก็ 2,000 กว่าบาทแล้วนะผมเอาแค่ 3,700 บาท พร้อมเลี่ยมเงินขึ้นคอได้เลยพี่ 3,700 บาทนี่ถูกจริงๆเลยนะ พ่อหอมโคตรสวยเลยพี่ ราคานี้เอาไปออกต่อก็มีกำไรนะจ๊ะ นี่ครับ หลวงปู่ทิมครับพี่งากระเด็นเนี่ยแก่เป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทิมครับ เก่าๆช้ำๆนี่สวยๆเลยพี่ 1,500นะครับพี่หลวงปู่สุนนี่พี่ นี่หลวงปู่สุนพี่ดูครับหน้าโขนนะพี่ แกะมือสวยๆเลยเนี่ยฮะ ครับพี่ 1,500ครับพี่ นี่ 1,500สวยมากๆสวยมากๆครับพี่งานนะพี่นะ เราเอามาคืองาแท้ๆเลยนะครับพี่เราไม่มายัดเยียดกันนะครับพี่ครับ พระกิ่งชินบัญชรพี่ หูโคตรสวยแล้วพร้อมกล่องเลยพี่หลวงปู่ทิม นี่พี่ดูครับสวยมาก โคตรน่าใช้เลยพี่ พี่ดูครับ โอ้โหพี่ดูก้นนี่ สวยมากๆเลยพี่ ขอ700 บาทนี่นะ700ราคาแบ่งปันนะพี่นะ พี่ชอบพี่โทรพี่แอดมานะจ๊ะ พี่ครับเดี๋ยวดูให้จบหน่อยมีพระเยอะนะพี่โอ้พระหลากหลายเลยพี่เครื่องรางพระกุโอ้โหมีครบครับ พี่ดูครับนี่แตกลายงาพี่ กุวัดใหญ่ชัยมงคลครับสวยมากๆนี่ ขุนแผนกระเบื้องเคลือบครับพี่หลังเป็น พระนางพญาด้วยโอ้โหพี่หายากพิมพ์เนี้ยพิมพ์พิเศษพี่พิมพ์พิเศษ600 บาท ผมมีพระขันพี่ พระขันทำน้ำมนต์ให้ปิดตานี่พี่สายใต้ของพระคนบางแสะ นี่ว่าทับน้ำมนต์นะพี่นะนี่สายเหนียวเลยพี่ สายเขาอ้อเนี่ยพี่เห็นไหม นี่สุดยอดแล้วพี่600 600พี่ เก็บปลายทางระบบ50 บาทนะพี่นะ ครับ โอนเงินสดแล้วส่งให้ฟรีเลยพี่ ดูกันต่อนะจ๊ะเยอะครับวันนี้สวยๆเลยพี่ นี่เขี้ยวเสือแกะพี่ หลวงพ่อดิ่งฮะลิงจับก็เรียกลิงถือหลัก เก่ายันกรอบพี่โบราณโบราณแบบนี้เลย600ครับนี่600 600พี่ ราคาแบบ ช้ำๆเลยพี่ แบ่งปันให้เลยราคาเนี้ยพี่600สวยมาก สวยจริงๆครับ พี่หลวงพ่อเดิม นี่กูวัดพนมรอบ หายากนะพี่ นี่พี่ องค์นี้กูวัดพนมรอบนะพี่พ่อเดิม เห็นไหม บรรจุกุนะครับพี่ โคตรเก่าเลยพี่ บรรจุกุนะครับ ปกติเดี๋ยวองค์เนี้ยผมไล่เป็นพันนะพี่นะ เพิ่งได้มาใหม่คราวนี้บอกแค่600พอ600พอพี่600 600ครับพี่ เดี๋ยวดูให้จบนะพี่เนาะ นี่ครับพี่ เนื้อชิ้นเงินพี่ ชิ้นเงินครับ600 600ครับพี่เขี้ยวเสือไฟพ่อปาน จับกระเช้าแบบนี้เลยอย่างสวยเลยครับ600 600ครับพี่โอ้พระเยอะนะครับพี่หลวงปู่ทวด นี่ เปียกทอง สั่งเป็นตาคุดด้วยสุดยอดแล้วครับพี่600ครับ600ครับพี่ มีดำงาไหม นี่มีดำงา ปอกเป็นไม้ พี่ดูครับงาโคตรเก่าเลย เนี่ยพี่ 3,500 บาทเพราะเดิม นี่ พอเดิมพี่ 3,500 ราคานี้สุดยอดแล้วเฉพาะด้ามอย่างเดียวพี่ขายได้เป็นหมื่นแล้วพี่ดู นี่โคตรเก่าเลยใหญ่ด้วย ด้ามอย่างเดียวขายได้เป็นหมื่นเลยพี่ไปแกะขายก็ได้ นี่ด้ามไม้ฝักไม้5 นิ้วพี่กงจักรนารายณ์ นี่ 1,500 พอเดิมนะอันนี้กงจักรนารายณ์นะ 1,500 สวยจริงจานเพียบ พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มานะพี่นะ มีท่ากระดานสนิมแดงลูกว่าพี่สวยเลยมี3 องค์ พี่ดู นี่ ท่ากระดานสนิมแดงลูกว่าใหญ่แมงมุมแตกองค์ที่1 600นี่หน้าฤาษี อันนี้หน้าฤาษี นี่หน้าฤาษีเอ้ย นี่ถือหน้าพิฆเนศนี่แหละพี่บางคนก็เรียกหน้าฤาษีสนิมแดงลูกว่า600แล้วก็เกศยาวๆเนี่ยพี่ นี่เกศยาวๆสนิมแดงลูกว่า นี่600โคตรสวยเลยปิดตาปุเอี่ยมวัดสะพานสูง ผงคุกรักนี่สวยมาก ปึกเลยเนื้อหาปึกปักเลยจ้า600จ้ะพี่600โอ้โหพี่เอ้ยพ่อเนียม นี่พ่อเนียมไม่ควรพลาด พุทโธใหญ่ เก่ามากถึงยุค600นี่แล้วก็ นี่ครับพี่ นี่ครับพ่อเนียมครับพิมพ์พระคง โคตรเก่าเลยพี่600เก็บปลายทางพี่เราบวก50 บาทนะนี่ก็หลวงพ่อเนียมครับ พี่ดูครับความเก่า โคตรเก่าเลยพ่อเนียมพี่ กรอบโบราณนี่นะนี่กรอบไม้ นี่สมัยก่อนเขาทำมาแบบเนี้ยโคตรเก่าเลย600ชุดพ่อเนียมโคตรน่าใช้เลยพี่ พ่อกลวยครับ พ่อกลวยครับพี่ ปกโพครับเดิมๆเลย ผงน้ำมันเดิมๆเลยครับ600พี่หลวงพ่อโสธร นี่ หลวงพ่อโสธร สวยมาก วงแหวนด้วย สวยมากครับหลวงพ่อโสธรสองหน้า600พี่เหรียญลงยาปุสุกโคตรสวยเลย นี่สวยมากครับ600ครับพี่ และนี่เหรียญพ่อเดิม โอ้โหพี่เอ้ยหน้ากากสีทอง ลงยาที่สวยเลยพี่600ครับ โอ้ EP นี้สวยทุกองค์ ต้องกราบสวัสดีนะพี่นะแล้วพบเจอกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ